สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปีหกนะครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวานเนี่ยผมได้ลงคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพที่มีการกลับตัวกลับใจ แล้วก็โทรมาเล่าถึงพฤติกรรมนะว่าเขาเนี่ยมีแนวคิดในการหลอกลวงเหยื่อเนี่ยอย่างไรนะครับก็มีเพื่อนสมาชิกวันนี้ส่งข้อความมาบอกว่าเขาเนี่ยตกเป็นเหยื่อแล้วก็โดนหลอกซึ่งมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ สองหมื่น บาทนะเพราะนั้นก็ระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดอยากจะมีปืนไว้สักกระบอกหนึ่งจะใช้ข้ออ้างคำว่าขอปสามยากแล้วไปคิดหาเล่นปืนที่ผิดกฎหมายปืนไม่มีทะเบียนอันนี้คิดผิดมากๆนะครับต้องระมัดระวังนะอันนี้ก็ฝากแจ้งเตือนนะครับในต้นคลิปเลยทีนี้นะครับมาดูในเรื่องของการใช้งานตัวปืนนะครับมีคำถามจากเพื่อนสมาชิกอยู่นะประมาณสัก สองถึงสาม ท่านนะครับที่อยากจะให้ผมเนี่ยพูดถึงนะครับการเลือกซื้อปืนนะว่าระหว่างตัวโครงโพลิเมอร์กับตัวโครงเหล็กเนี่ยน่าจะเลือกที่อะไรดีซึ่งคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเปรียบเทียบโครงเหล็กกับโพลิเมอร์เนี่ยมีหลายท่านทำไว้ผมเนี่ยทำไว้เนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม รอบนะวันนี้ก็จะพูดนะครับนะเวลานี้ว่าในประเด็นเนี่ยผมมีแนวคิดอย่างไรนะครับอาวุธปืนที่กำลังจะเอาออกมาเนี่ยทั้งสองกระบอกนะครับถูกตรวจสอบ ความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วกระบอกแรกคือตัวก๊อกสิบเก้าอีกทีนึง ปลดแม็กค้างสไลด์นะครับปืนปลอดภัยกระบอกที่หนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งกระบอกนะครับก็คือตัว กระบอกนี้นะครับโครงเหล็ก ปลดแม็ก ค้างสไลด์นะครับดูนะปืนปลอดภัยนะครับทั้งสองกระบอกนี้ ลองมาดูนะเรื่องของความรู้สึกนะครับของผมว่าสองตัวเนี่ยเมื่อใช้งานสักระยะหนึ่งเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับดูไปทีละแบบนะเริ่มจากโครงเหล็กก่อนนะครับ นะปืนแบบนี้นะครับถามว่าเหมาะสมในการใช้เป็นปืนเฝ้าบ้านปกป้องชีวิตและทรัพย์สินไหมคำตอบคือเหมาะ แน่นอนนะครับเหมาะแน่นอนเนื่องจากว่าปืนแบบนี้ความจุของแมกกาซีนเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่สิบห้านัดขึ้นไป นะขั้นต่ำนะครับอยู่แบบนั้นแล้วก็เรื่องของการเล็งการจับถือเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเหมาะมือนะเหมาะมือดีมากนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะในการที่จะใช้พกพาติดตัวสำหรับเจ้าหน้าที่หรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับเมื่อมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนนะถ้าเผื่อว่าจะใช้ปืนกระบอกนี้พกติดตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะเนื่องจากว่าโครงสร้างทำมาจากเหล็กล้วนทั้งกระบอกนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งนะในเรื่องของการใช้งานแล้วก็การนำพาพกพานะครับต่อไปนะครับในเรื่องของการใช้แบบสมบุกสมบันนะปืนแบบนี้นะถามว่าเหมาะไหมคำตอบก็คือดี นะดีนะครับแต่จุดที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของศูนย์ นะครับศูนย์ปืนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คือเลือกแบบที่เป็นศูนย์แท่งตายตัว เป็นศูนย์เหล็กตายตัวนะครับเต็มใบถ้าเผื่อว่าเป็นศูนย์แบบไฟเบอร์ออปติกนะครับแบบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยโอกาสแตกหักสูงมาก นะบางทีเนี่ยเราอาจจะจับปืนเนี่ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับหรือตอนที่วางปืนกระแทกกับพื้นอาจจะถูกนะครับไอ้เจ้าตัวไฟเบอร์ออปติกเนี่ยเสียหายได้เมื่อไม่มีศูนย์นะครับการเล็งเนี่ยโอ้โห ลำบากเลยนะครับถ้าเผื่อว่าศูนย์หน้าหายไปนะแต่บางคนก็ชอบนะครับศูนย์แบบนี้นะเนื่องจากว่าการเล็งการยิงเนี่ยชัดเจนนะครับก็เหมาะกับการยิงในสนามเนี่ยดี นะบอกอย่างนั้นนะครับประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของโครงเหล็กเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลรักษานะแน่นอนนะครับว่าเนื้อวัสดุเนี่ยทำมาจากเหล็กแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการรมดำไม่รมดำก็ชุบฮาร์ดโคมนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะเมื่อไหร่ที่ผิวนะครับเคลือบเหล่านั้นเนี่ยถูกหลุดล่อนไปอาจจะกระเทาะนะครับหรือว่าอาจจะซีดจางไปนะมันจะทำให้ตัวเนื้อเหล็กนะครับที่อยู่ข้างในนะตัวโครงปืนนะครับหรือว่าตัวสไลด์ก็แล้วแต่เนี่ยสัมผัสกับอากาศอากาศก็มีเรื่องของไอน้ำนะเมื่อสองส่วนเนี่ยมาเจอกันเหล็กกับไอน้ำอากาศผสมกันเนี่ยมันจะเกิดเป็นสนิมนะก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าส่วนใหญ่แล้วปืนเหล็กเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของสนิมเกิดขึ้นเยอะมากนะอันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับของการเลือกใช้ปืนที่เป็นแบบเหล็กนะแต่ว่าจุดดีเนี่ยก็มีนะครับในเรื่องของตัวเหล็กเนี่ย นะถ้าเผื่อว่ามีการตกหล่นแตกเสียหายเนี่ยการซ่อมเชื่อมเนี่ยสามารถที่จะกระทำได้นะสามารถกระทำได้แล้วก็เรื่องของความมั่นใจนะปืนแบบนี้ก็เรียกว่าอยู่กันยาวๆเลยนะซื้อวันเนี่ยอีกประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ปีนะเอาว่าร้อยปีเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับปืนแบบนี้ ทีนี้มาดูนะครับในแบบของตัวโครงโพลิเมอร์บ้างนะก็จะมีความแตกต่างนะครับกับโครงเหล็กเนี่ยหลายจุดพอสมควรเลยอันดับแรกนะครับที่สัมผัสแตกต่างในมิติที่ใกล้เคียงกันก็คือเรื่องของน้ำหนักนะเจ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบากว่า ทำให้นะครับในเรื่องของการใช้งานการพกพาการนำพาเนี่ยก็จะสะดวกกว่าเนื่องจากน้ำหนักเบา นะประเด็นที่สองนะครับก็คือเรื่องของสนิมนะแน่นอนนะครับว่าตัวโครงโพลิเมอร์เนี่ยมันไม่เป็นสนิม ยังไงก็ไม่เป็นนะครับจะจับจะถือจะอะไรยังไงเนี่ยไม่ต้องไปลูบไม่ต้องไปชโลมน้ำมันนะครับไม่เป็นสนิมเพราะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเก็บนะครับด้วยคนที่เป็นคนเดียวกันไอ้เจ้าตัวนี้ต้องดูแลมากกว่าตัวนี้นะครับปล่อยทิ้งไว้เนี่ยก็โอกาสขึ้นสนิมเนี่ยยากกว่าเนื่องจากเป็นโครงโพลิเมอร์นะครับการเกิดสนิมเนี่ยก็มักจะเกิดนะครับในส่วนของพวกศูนย์หรือว่าในส่วนของลำกล้องภายในนะแค่นั้นนะครับแต่แบบนี้เกิดขึ้นได้ทั้งตัว นะในส่วนของสนิมนะครับ อันนี้ก็จะได้เปรียบนะได้เปรียบกว่านะครับ ส่วนต่อมานะครับของโครงโพลิเมอร์เนี่ยที่ผมมองว่าต้องให้ความสนใจมากๆหน่อย ก็คือเรื่องของสัตว์กัดแทะหรือว่าความร้อนนะอันนี้ไม่ทนเลย ผมเห็นนะครับอยู่ประมาณสักสองท่านที่มีปัญหาเรื่องของตัวโครงปืนเนี่ยถูกนะครับสุนัขกัดแทะนะมีจริงๆนะแหว่งไปหมดเลยนะครับ แล้วถ้าเผื่อว่าโครงปืนเนี่ยชำรุดเสียหายก็ยากนะครับที่จะเอาโครงใหม่เนี่ยมาเปลี่ยน ก็ต้องทำเรื่องนะครับเหมือนกับขอซื้อปืนกระบอกใหม่เลย หรือว่าความร้อนนะถ้าเผื่อว่าอยู่ใกล้เปลวไฟความร้อนนะเจ้าตัวนี้หลอม หลอมง่ายๆเลยนะครับต่างกับโครงเหล็ก โครงเหล็กเนี่ยก็อาจจะแค่สูญเสียนะครับความเป็นเนื้อเหล็ก แต่ก็ยังคงรูปนะครับแบบเดิมของเขาอยู่นะอันนี้เสียหายเลย อันนี้เสียหายแต่ว่าน้อยกว่านะเพราะนั้นตัวนี้ต้องระมัดระวังนะครับคนที่ใช้โครงโพลิเมอร์นะต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนเรื่องของรูปแบบนะการใช้งานเนี่ยก็ไปดูนะครับที่เรื่องของยี่ห้อเรื่องของรุ่น ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น บางคนชอบแบบเรียบๆนะครับไม่มีอะไรเลยก็มาที่ค่ายนี้นะครับ บางคนชอบแบบ safety เยอะหน่อยก็มาที่นะค่ายนี้นะครับที่มีเรื่องของตัว safe นะครับมีเรื่องของห้ามไกมีเรื่องของปุ่มลดนกนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะเป็นความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆนะถามว่าปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมันมีดีมีเสียไหมมีนะมีทั้งคู่นะครับ ก็เอาว่าคนที่เลือกตัดสินใจเนี่ยชอบแบบไหนใช้งานอย่างไร ก็ไปที่จุดนั้นนะครับ ใช้งานแบบไม่ค่อยดูแลรักษาสมบุกสมบันเนี่ยมาที่โครงโพลิเมอร์ ถ้าเผื่อว่าชอบนะครับที่จะเอาน้ำมันเนี่ยชโลมปืนนะครับ จับถือไม่ค่อยบ่อยนะเอามาลูบเอามาคำนะครับ ก็ตัวนี้นะครับโครงเหล็กก็เหมาะนะเอาประมาณนี้นะครับ ให้กำลังใจกับเพื่อนสมาชิกที่กำลังมองหานะครับปืนทั้งสองแบบทั้งโครงโพลิเมอร์และก็โครงเหล็กนะครับ ขอให้สมหวังนะตามที่ตั้งใจไว้นะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ